สวัสดีครับ ทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Drive Dose ช่องที่พาคุณสู่โลก แห่งยานยนต์ที่น่าตื่นเต้น วันนี้เราจะพาคุณมาพบกับ Yamaha วาย บี หนึ่ง สอง ห้า แซด รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า รถมอเตอร์ไซค์ที่ผสมผสานระหว่างความคลาสสิก และเทคโนโลยีสมัยใหม่ได้อย่างลงตัว Yamaha วาย บี หนึ่ง สอง ห้า แซด มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สี่ จังหวะสูบเดี่ยว ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ระบบระบายความร้อนด้วยอากาศ ให้กำลังสูงสุด สิบจุดเจ็ด แรงม้าที่ เจ็ดพันห้าร้อย รอบต่อนาที และแรงบิด สิบจุดสี่ นิวตันเมตร ที่ หกพันห้าร้อย รอบต่อนาที ระบบเกียร์ ห้า สปีด ช่วยให้การขับขี่เป็นไปอย่างราบรื่น และมีประสิทธิภาพ โครงสร้างแบบ diamond frame ทำให้รถมีความแข็งแรงและเสถียรภาพในการขับขี่ ขนาดตัวรถยาว หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร กว้าง เจ็ดร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันสี่สิบห้า มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า มิลลิเมตร และความสูงจากพื้นถึงเบาะ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร น้ำหนักรถอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบแปด กิโลกรัม ซึ่งช่วยให้การควบคุมรถเป็นไปอย่างง่ายดายและคล่องตัว ระบบกันสะเทือนหน้าแบบ telescopic fork และกันสะเทือนหลังแบบ swing arm พร้อมโช้คอัพคู่ ปรับระดับได้ช่วยให้การขับขี่บนถนนที่ขรุขระเป็นไปอย่างนุ่มนวล ล้อขนาด สิบแปด นิ้ว พร้อมยางหน้า สองจุดเจ็ดห้า ถึง สิบแปด และยางหลังเศษ เก้าสิบ ส่วน เก้าสิบลบสิบแปด ห้าสิบเอ็ด เอส ทำให้การยึดเกาะถนนเป็นไปอย่างมั่นใจ ระบบเบรกหน้าและหลังเป็นแบบดรัมเบรก ให้ความปลอดภัยในการหยุดรถสำหรับฟีเจอร์ เพิ่มเติม Yamaha วาย บี หนึ่ง สอง ห้า แซด มาพร้อมกับระบบสตาร์ทไฟฟ้า และสตาร์ทเท้า มาตรวัดความเร็วที่มีตัวบอกตำแหน่งเกียร์ และมาตรวัดน้ำมันเชื้อเพลิง ไฟหน้าแบบฮาโลเจน ให้ความสว่างชัดเจนในการขับขี่ยามค่ำคืน และบังโคลนหลังที่ยาวขึ้นช่วยป้องกันน้ำและโคลนกระเด็นได้อย่างมีประสิทธิภาพ ถังน้ำมันมีความจุ สิบสาม ลิตร และอัตราการประหยัดน้ำมันเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า กิโลเมตร ลิตรทำให้สามารถเดินทางได้ไกล โดยไม่ต้องเติมน้ำมันบ่อยๆ สีสันที่มีให้เลือกได้แก่ Metallic Black Racing Blue และ Vivid Cocktail Red ซึ่งแต่ละสีเพิ่มความโดดเด่นและสไตล์ให้กับผู้ขับขี่ ในส่วนของราคา Yamaha วาย บี หนึ่ง สอง ห้า แซด รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า มีราคาอยู่ที่ประมาณ สี่แสนสองหมื่นสี่พัน รูปี ปากีสถาน หรือประมาณ เก้าหมื่น บาทไทย อย่างไร ก็ตามราคาอาจมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นอยู่กับภาษี และค่าธรรมเนียมในแต่ละประเทศ สรุปแล้ว Yamaha วาย บี หนึ่ง สอง ห้า แซด รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า เป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่เหมาะสำหรับการขับขี่ในเมือง และการเดินทางระยะไกล ด้วยการผสมผสานระหว่างสมรรถนะที่ดีเยี่ยม ความประหยัดน้ำมัน และดีไซน์ที่สวยงาม ทำให้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่กำลังมองหารถมอเตอร์ไซค์ในคลาส หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ขอบคุณที่รับชม Drive Dose แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปครับ